บ่ บ่มีอีหยังที่สิปกป้องคุ้มครอง เฮาได้ดีที่สุดเท่ากับกรรมดีของเฮาเอง กรรมดีอันเกิดจากจิตเจตนา ที่บ่มีความรู้สึกนึกคิด ในการเบียดเบียนทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ประกอบกันกับการทำประโยชน์สาธารณกุศลและสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนี่เอิ้นว่ากรรมดี บ่ว่าสิเป็นการให้ทานการช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น และก็การขวนขวายในทางที่ก่อเกิดประโยชน์หรือแม้กระทั่งการพูด เพื่อประสานสมานมิตรให้เกิดความเข้าใจกันเรียกว่ากรรมดี จึงบอกว่า <coughs> บ่มีสิ่งใดสิปกป้องคุ้มครองเฮา ได้เท่ากับกรรมดีเพิ่นจึงร่วมความมาว่าเออบุญนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของเรา เพิ่นร่วมความลงมาไปทางบุญว่าจังซี่ เลยว่าถ้าเฮา สร้างกรรมดีไว้แล้วเป็นบุญดีได้แล้วก็เรียกว่าบุญญฤทธิ์ บ่มีอิหยังเหนือบุญญฤทธิ์ดอก นั่นแหละ คำว่าบุญก็คือความสงบ เย็นใจของเจ้าของเองหนึ่ง บุญอันเกิดจากการให้ทานอันเกิดจากการช่วยเหลืออันเกิดจากการ แนะนำผู้อื่นไปในทางที่สัมมาทิฏฐิที่ถูกตามถูกต้องตามความเป็นจริง บุญกิริยาวัตถุหลายๆอย่างที่เฮาเอามารวมแล้วแต่ว่ามันสิเป็นบุญญฤทธิ์ได้นั่น ต้องมีเจตนาว่า ไม่ปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องตอบแทนเด้ นี่เด้สิเป็นต้นบุญหรือต้นบ่บุญก็ดี ต้นบุญ ออกจากความคิดที่เฮาบ่บ่หวังสิ่งใดตอบแทนกับไผ เออให้ทานกับหมู่ภิกษุสงฆ์สามเณรอุบา หรือแม่ชีแม่ขาวหยังก็แล้วแต่หรือให้ทานกับคนทั่วไป เออมีศีลบ่มีศีลก็ช่างให้ทานกับสัตว์ก็ตามบ่มี จิตเจตนาใดๆในการว่าจะขอ เออนั่นแหละจึงว่ามันจึงเป็น เรียกว่ากรรมดี ตัวนี้แหละสิเกิดกลายเป็นบุญญฤทธิ์แก่เฮาเองปกป้องคุ้มครองเฮาเองนะ ที่เพิ่นว่าคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้นะ มันต้องขึ้นจากจิตเจตนา แต่ว่า หลายคนที่ว่าทานก็เฮ็ดอยู่บุญนั่นบุญนี้ก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าคือยังเป็นนั่นเป็นนี่อยู่ก็เพราะว่ามันบ่แม่นของบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ใจ ให้ทานกับภิกษุสามเณรให้แม้กระทั่งให้พระอรหันต์ก็ช่างถ้าจะไปขอให้ความให้ร่ำให้รวยให้ยศถาบรรดาศักดิ์ให้นั่นให้นี่ก็แล้วแต่เออมันท่านได้เป็นบุญอันนั้น เออมันเป็นทานโดยหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งตอบแทนซื่อ การช่วยเหลือผู้อื่นแต่ว่าเออมีจิตเจตนาแอบแฝง ในความอยากได้คำสรรเสริญยกย่องหรือ สักวันหนึ่งเขาก็สิตอบแทนเขาเองดอกนี่นี่ก็ยังบ่ทันได้บริสุทธิ์เด้ นั่นแหละมันขึ้นอยู่กับเจตนาเด้อ ถึงว่าเฮามั่นใจในสิ่งที่เฮาทำเพราะเฮาบ่หวังหยังอยู่แล้วเฮ็ดไปเลย เออ เฮ็ดไปโลด ว่าสิเป็นการให้ทานบ่ว่าสิเป็นการช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นสร้างสาธารณประโยชน์ประโยชน์สร้างสาธารณกุศล สาธารณประโยชน์ก็คือสร้างเฮ็ดถนนหนทาง เออเฮ็ดไอ้ ศาลาพักริมทาง นะ ส่วนสาธารณกุศลคือ สร้างวัด อิหยังก็สร้างที่อยู่ในวัดอันเป็นไปเพื่อ ให้ เกิดสัมมาทิฏฐินั่นเอง เป็นไปเพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามความจริงอันเป็นไปเพื่อให้เห็นอริยสัจสี่เห็นทุกข์สมุนิโรธมรรคนี่ก็ว่าไป เรียกว่าอันนี้เป็นเรียกว่าสาธารณกุศล กุฏิวิหารหรือกวาดลานพระเจดีย์ หมู่นี้ สร้าง หนังสือธรรมะสร้างพระพุทธรูป สร้างอุทิศกะเจดีย์ หยังก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องหมายสื่อสัญลักษณ์ให้ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าสาธารณกุศล แม้กระทั่งว่า ให้ยานพาหนะหรือค่ารถ หรือไปส่ง สู่สำนักปฏิบัติธรรมสถานที่นั้นสถานที่นี่เรียกว่าสาธารณ กุศล ให้ค่ารถ หรือฝากของไปท่านก็เรียกว่าสาธารณกุศล นี่สร้างศาลาเพื่อรองรับผู้ฝึกหัดปฏิบัติธรรมตลอดทั้งกิจกรรมแห่งหมู่สงฆ์สงเคราะห์โลกต่างๆก็ว่า ถนนหนทางเข้าสู่วัดว่า เข้าสู่วัดที่มีการฝึกหัดปฏิบัติธรรมนี่เป็นทั้งสาธารณประโยชน์เป็นทั้งสาธารณกุศล นั่นแหละแต่ใจเฮาบริสุทธิ์สักอย่างตัวนี้แหละสิเกิดกลายมาเป็นบุญญาฤทธิ์เป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองเฮาเองโดยไม่ต้องไปเรียกร้องโดยไม่ต้องไปขอ หลายอย่างที่พวกเฮาบ่ได้มาศึกษาความเป็นมาของพระพุทธเจ้าเฮานะ นั่นแหละ หลายโพด แต่สิเว้ามันก็ยาว คือเทวทัตสิกิ่งหินใส่เพิ่นจังซี่หินก็บ่ทับได้กับบุญญาฤทธิ์ของเพิ่นเองเพิ่นบ่ได้ใส่อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เหนือนั้นขึ้นไปอีกที่เป็นเรื่องที่เพิ่นสั่งสมมา เออ อาชาติศัตรูกับเทวทัตรวมหัวกันปล่อยสร้างนาราคิลิง เออม่อมเหล่าสร้างเอาสร้าง ปล่อยมาคือมันตกมันนี่มาฆ่าเพิ่นจังซี่เออเพิ่นแค่ยกมือ เบรกมันไว้ซื่อๆมันก็ย่อมจำนนได้โดยเมตตานั่น เออ แม้นสิถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายก็พ้นมาได้ คือนั่งจินจมานาวิกามั่งหลายๆนางนั่นแหละ หลายๆคนที่ใส่ความใส่ร้ายเพิ่น แม้ เทวทัตจัดฉากส่งนายขมังธนูไปยิงเพิ่นถึงสิบหกครั้งก็บ่อาจสามารถทำอันตรายเพิ่นได้ สิบหกครั้งเพิ่นเด้ พวกนายขมังธนูบวชเบิด นั่นไปจังซั่นล่ะ ถ้าเฮาศึกษาแล้วเฮาสิมีแนว มีคติมีตัวอย่าง จังว่าหมู่ภิกษุสงฆ์สามเณรเฮานั่นน่ะเออสักวันหนึ่ง พวกท่านทั้งหลายสิได้เป็นผู้นำ เออแต่ตัวเองนั่นน่ะมันต้องมีความรู้เด้อย่าง อย่างน้อยๆเฮาก็ต้อง มีความรู้ทางพระไตรปิฎก เออถ้าเทศนาไปตามพระไตรปิฎกบ่มีผิด แม้นเฮาสิบ่ทันได้รู้แจ้งเห็นจริงบรรลุหยังก็ช่างแต่ว่าถ้าไล่ออกตามไตรปิฎกนั่นน่ะบ่มีผิดก็แล้วกันเพราะพระไตรปิฎกมันรวมเบิดทุกอย่างในหั่นแหละ จังว่าเน้นว่าเออ จะพากันปล่อยเวลาถิ่มซื่อๆให้คลุกคลีให้เมาให้มั่นในการศึกษานี่แหละ เออถ้าว่าธุระในพุทธศาสนาหรือกิจอันสำคัญที่สุดในพุทธศาสนาก็สองอย่างนั่นแหละ คันธาธุระศึกษาทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้า วิปัสสนาธุระเนี่ย ทำความรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริง โดยอริยสัจสี่เนี่ยมีสองอย่างเท่านี้แหละ อันอื่นๆก็เป็นเครื่องเสริม ซื่อดอกเมื่อบ่มีคนบ่พอหรือนั่นนี่ก็ว่าไป นั่นแหละ <coughs> กิจที่สำคัญในพุทธศาสนาเนี่ยคันธาธุระ ศึกษาคำสอนทรงจำคำสอน และสาธยายคำสอนสัจชายะสาธยายคำสอนบอกต่อ เออบอกต่อเออว่าแสดงธรรมนะ เอออันที่สองคือ ทำความรู้แจ้งในใจของตนเองกับกิเลสกับตัณหากับอุปทาน นี่เท่านี้แต่ว่าให้สักวันหนึ่งพวกท่านทั้งหลายอาจจะได้เป็นที่พึ่งของหมู่สรรพสัตว์ แต่ว่าเขาจะเอาตั้งแต่สิ่งที่เขารู้มาเว้าเลยกับบ่ได้ เออเพราะมันมีมาแล้ว ธรรมะพุทธเจ้าแสดงไว้แล้วมันก็ต้องมีการเปรียบการเทียบการ ให้หายข้อสงสัย เออพระสูตรก็ต้องมีนะ จังว่าเฮาเว้าตามประสบการณ์เฮาเว้าดอกมีก็มีตีคู่กันไปเรื่อยคู่กันไปเรื่อยให้นัยยะเปรียบเทียบเพื่อให้เกิด ความบ่สงสัยบ่กังขา บ่วิตกบ่มั่นใจของเขา เออนั่นแหละจังซั่นแหละเอาพอ